สวัสดีครับ สวัสดีครับเจดอันนี้ลูกค้าผมนะครับ อยู่ข้างๆผมแล้วนะครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมเจษฎา นวลแย้มครับผม
ครับผมวันนี้น้องเจดนะครับมาออกรถกับผมแล้วพี่แม็กดูแลรถให้เรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างเลย ถูกใจไหมครับน้องเจด
อ๋อถูกใจครับผมได้อย่างที่ใจ
ต้องการเลย
ต้องการเลยครับผม
<laughs> จัดทรง
จะทรงครับ
สวยๆเลยในเมื่อวานไลฟ์สดลูกค้าชอบกันใหญ่เลยคันนี้นะครับเทาแลมโบจัดทรงหน้า2หลัง4กับแหนบให้เรียบร้อย
ครับผม
เป็นไงบ้างครับ ดีใจไหมความรู้สึก
ดีใจครับผม <laughs> เป็นรถคันแรกของครอบครัวด้วย
ได้ <laughs> รถคันแรกของครอบครัวด้วยนะครับ ก็ใครอยากออกรถกระบะอีซูซุหรือ MU-X นะครับ ติดต่อผมเซลแม็กมาได้นะครับ ที่เบอร์ 0898442441 นะครับ ผมขออนุญาตไปส่งมอบรถกับน้องเจดก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ